นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธีมอบแว่นสายตาโครงการรถตัดแว่นสายตาเคลื่อนที่สภากาชาดไทยเพื่อนักเรียนในชนบทณหอประชุมอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวต้อนรับนางอังคณาหัตถกิจโกศลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยนายอำเภอศรีเทพนายอำเภอวิเชียรบุรีสมาชิกเหล่ากาชาดคณะครูอาจารย์และนักเรียนที่มีปัญหาด้านสายตาเข้าร่วมนางอังคณาหัตถกิจโกศลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าโครงการรถตัดแว่นสายตาเคลื่อนที่สภากาชาดไทยเพื่อนักเรียนในชนบทเกิดขึ้นมาจากสภากาชาดไทยตระหนักถึงปัญหาความผิดปกติทางสายตาของเด็กนักเรียนในชนบทจึงได้จัดโครงการรถตัดแว่นสายตาและประกอบแว่นสายตาให้กับเด็กนักเรียนที่มีปัญหาทางสายตาโดยไม่คิดมูลค่าเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์จึงร่วมกับศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์สำรวจนักเรียนในจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกโรงเรียนจำนวน534โรงเรียนมีนักเรียนทั้งหมด 84,643 คนพบเด็กที่มีปัญหาสายตาจำนวน 1,806 คนโดยที่ผ่านมาได้ดำเนินการมอบแว่นสายตาให้กับนักเรียนมาแล้วที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอหล่มสักหอประชุมที่ว่าการอำเภอหนองไผ่และหอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และในวันนี้ได้มามอบและให้บริการตรวจวัดสายตาตัดแว่นสายตาฟรีให้แก่นักเรียนที่หอประชุมอำเภอศรีเทพซึ่งมีนักเรียนได้รับบริการจำนวน680 คนทางนี้โครงการรถตัดแว่นสายตาเคลื่อนที่สภากาชาดไทยเพื่อเด็กนักเรียนในชนบทออกปฏิบัติงานตัดแว่นสายตาในรถบัสตั้งแต่ปี 2558 เป็นโครงการที่ต่อยอดมาจากโครงการตัดแว่นสายตาสภากาชาดไทยเพื่อเด็กนักเรียนในชนบทที่เริ่มดำเนินการมาเมื่อปี 2540 ซึ่งในอดีตเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจวัดสายตาแก่นักเรียนแล้วจะดำเนินการตัดประกอบแว่นที่กรุงเทพและนำกลับมามอบให้กับเด็กนักเรียนอีกครั้งทำให้เด็กนักเรียนต้องรอคอยการรับแว่นนานประมาณ1เดือนโครงการรถตัดแว่นสายตาเคลื่อนที่จึงเกิดขึ้นมาเพื่อช่วยทำให้เด็กๆเมื่อตรวจและวัดแว่นแล้วสามารถรอรับแว่นได้ทันทีเป็นการช่วยลดการรอคอยแว่นสายตาของเด็กและลดภาระค่าใช้จ่ายของโรงเรียนที่ต้องพาเด็กมารับแว่นอีกครั้งโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยนำรถบัสขนาดใหญ่ออกปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดต่างๆซึ่งภายในรถประกอบด้วยเครื่องมือสำหรับการประกอบแว่นสายตาบนรถเพื่อความสะดวกของนักเรียนเมื่อได้รับการตรวจวัดสายตาแล้วจะสามารถนำแว่นที่ประกอบบนรถไปใช้ได้ทันทีโดยตั้งแต่เริ่มดำเนินโครงการจนถึงปัจจุบันมีเด็กนักเรียนได้รับแว่นสายตาไปแล้วกว่า 76,666 คนจาก 77 จังหวัด